สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าถึงสิ่งสำคัญเวลาที่เราแบ่งที่ดินนะคะว่าเราจะเลือกจากอะไรนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรู้จุดสำคัญของการแบ่งที่ดินนะคะ เรามารู้ก่อนว่าองค์ประกอบที่สำคัญของที่ดินมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของที่ดินน่ะก็จะประกอบไปด้วยสี่ส่วนด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งก็คือขนาด ซึ่งขนาดก็หมายความว่าขนาดของที่ดินน่ะจะเป็นไร่เป็นงานหรือเป็นตารางวา ซึ่งคำว่าขนาดก็คือว่าขนาดของแปลงที่ดินนะคะว่าแปลงที่ดินนี้มีขนาดเป็นไร่เป็นงานหรือเป็นตารางวานะคะ องค์ประกอบอันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการที่เราจะเลือกว่าขนาดแปลงก่อนที่เราจะแบ่งนะมันเป็นขนาดไหนนะคะ ซึ่งถ้ามันขนาดเล็กอยู่แล้วเนี่ยอาจจะมาทำการแบ่งจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้ามันเล็กแล้วมันมีองค์ประกอบอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราก็สามารถแบ่งได้นะคะองค์ประกอบที่สองของที่ดินก็คือทิศของหน้าแปลงนะคะ ทิศของหน้าแปลงหมายความว่าหน้าแปลงที่ติดถนนนะคะ มันหันหน้าไปด้านไหน อาจจะเป็นด้านทิศเหนือทิศตะวันออก ทิศตะวันตก หรือทิศใต้นะคะ นี่คือความหมายของคำว่าทิศของหน้าแปลงนะคะ ซึ่งตรงด้านทิศของหน้าแปลงอะค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีผลเหมือนกันกับคนเลือก เพราะว่าบางคนก็เลือกตามหลักหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะคำนึงถึงทิศด้วยเหมือนกันนะคะ องค์ประกอบอันที่สามก็คือรูปแปลงที่ดินนะคะ รูปแปลงที่ดินหมายความว่ารูปแปลงของที่ดินมันจะเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือเป็นสามเหลี่ยม หรือเป็นหลายๆเหลี่ยมก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งตัวรูปแปลงที่ดินนะคะก็จะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเวลาที่เราจะทำอาคารต่างๆเนี่ย เราจะออกแบบแบบไหน จะหันหน้าไปด้านทิศใด หรือว่าจะมีส่วนประกอบของอาคารเราเป็นในแนวทางไหนนะคะ รูปแปลงก็จะมีส่วนมากเช่นเดียวกันในการเลือกที่ดินนะคะ อันถัดมาก็คือแนวถนน คำว่าแนวถนนหมายความว่าแปลงที่ดินนะคะมันมีด้านหน้าด้านที่ติดถนนนะคะ กว้างกี่เมตร ซึ่งความกว้างของเอ่อแปลงที่ติดถนนนะคะ จะมีผลกับการเลือกทิศทางกับการเลือกออกแบบโครงสร้างออกแบบอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆในแปลงที่ดินด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ เมื่อเรามองถึงองค์ประกอบทั้งสี่ด้านของที่ดินแล้วเนี่ย หนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแบ่งที่ดินน่ะ เราจึงให้ความสำคัญที่แนวถนนคำว่าแนวถนนคือแปลงที่เราเลือกมาแบ่งอะค่ะ มันมีหน้ากว้างติดถนนอยู่ที่กี่เมตรนะคะ ซึ่งความกว้างของหน้าแปลงที่ติดถนนนะคะ มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเวลาที่เราแบ่งแปลงออกมาแล้วเนี่ย เราจะเสียพื้นที่ภายในแปลงอะ ในการทำถนนอยู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรามีเนื้อที่หนึ่งไร่ เราต้องการจะแบ่งเป็นสี่แปลง ถ้าสมมุติหน้ากว้างของที่ดินในหนึ่งไร่เนี่ยมันกว้างที่สี่สิบเมตร เราแบ่งเป็นสี่แปลง เราก็สามารถทำหน้ากว้างของที่ดินแต่ละแปลงได้ด้านละสิบเมตร สิบเมตร สิบเมตร ซึ่งมันอาจจะดูเป็นแบบว่าหน้ากว้างที่ดูแล้วอาจจะพอดีในการที่เราจะสมมุติเราทำบ้าน หน้ากว้างสิบเมตร ก็พอที่เราจะทำประตูเข้าบ้านแล้วจอดรถได้เงี้ยนะคะ นี่คือลักษณะของการมองนะคะ แต่ถ้าสมมุติในเนื้อที่หนึ่งไร่ เราจะแบ่งเป็นสี่แปลง แต่หนึ่งไร่นั้นหน้ากว้างติดถนนของเดิมอยู่แค่สิบเมตร ถูกไหมคะ เพราะนั้นในสิบเมตรเนี่ยเท่ากับว่าเราจะแบ่งอีกสี่ เราต้องเสียพื้นที่หน้ากว้างเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องสี่เมตร ห้าเมตร เป็นแนวถนนเข้าไปภายใน แล้วค่อยไปแบ่งเป็นสี่เมตร สี่แปลงข้างใน นั่นหมายความว่าแต่ละแปลงเนี่ยอาจจะไม่ได้เนื้อที่ที่ร้อยตารางวาแล้ว ถูกต้องไหมคะ เพราะมันจะต้องเสียพื้นที่บางส่วนในการทำถนน นั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้ว่าเวลาที่เราจะแบ่งที่ดินแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ แนวถนนหน้าแปลงอะค่ะ ไม่ใช่ความกว้างของถนนนะคะ มันหมายความว่าแปลงที่ดินแปลงนั้นมีด้านหน้าที่ติดถนนนะอยู่กี่เมตร มันจึงเป็นหลักสำคัญค่ะ ในการที่จะเลือกว่าที่ดินแปลงนั้นเราควรเอามาแบ่ง หรือหากเราจะแบ่ง เราจะแบ่งถนนกว้างเท่าไหร่ จะแบ่งเป็นแนวแปลงแบบไหน จัด จัดผังเป็นแบบไหน เพื่อให้เสียพื้นที่ภายในในการนำถนนที่น้อยที่สุด หรือเหมาะสมที่สุดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่าเราไม่อยากเสียถนนเยอะ ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการแบ่งของเราเช่นเดียวกันนะคะ หากเราจะแบ่งให้ลูก แบ่งให้ญาติ หรือแบ่งขาย สมมุติกรณีแบ่งขาย เราก็ต้องดูด้วยว่าพอแบ่งไปแล้วเสียถนนเท่าไหร่ เนื้อที่ที่เหลือเหลือเท่าไหร่ มันคุ้ม หรือว่ามันคุ้มทุน หรือว่าเราจะตีมูลค่าทั้งหมดเป็นเท่าไหร่นะคะ ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมุติเราแบ่งให้ลูก เราก็ต้องมาดูว่าแปลงแต่ละแปลงในลูกๆของเราที่ได้อะค่ะ ควรจะได้ได้ถนนที่ติดหน้าแปลงที่เท่ากัน หรืออาจจะต้องเหมาะสมที่สุดในการแบ่งนะคะ เพื่อไม่ให้แบบเกิดความอิจฉาริษยา หรือเพื่อให้ไม่ให้เกิดการคำครหาในภายหลังนะคะ นี่ค่ะคือหลักสำคัญในการที่จะเลือกที่ดินมาแบ่ง หรือหลักสำคัญในการแบ่งที่ดินแต่ละครั้งต้องดูแนวถนนนะคะ อย่าลืมว่าทุกๆแปลงที่แบ่งมาต้องมีถนนเข้าถึงนะคะ เพราะหากไม่มีถนนเข้าถึงนั่นหมายความว่าที่ดินแปลงนั้นจะเป็นที่ดินตาบอด อาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลัง หรืออาจจะก่อให้เกิดมูลค่าที่ต่ำลงของที่ดินแปลงนั้นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ